เปิดสีหน้าล่าสุดนายณภัทรหลังมีข่าวลือสะพัดเลิกใบเฟิร์น หลาย หลายคนต่างรอติดตามความเคลื่อนไหวของนายณภัทรเสียงสมบุญและใบเฟิร์นพิมชนกหลังมีข่าวลือเลิกกันแล้วโดยล่าสุดพบว่าดาราสาวดังครีพัสวีพิษสอนอัครภาโพสต์ภาพลงอินสตาแกรมส่วนตัว K I E P A S A W E E เป็นภาพคู่ หนุ่มนายเมื่อได้เจอกัน พร้อมแคปชั่นระบุว่า ขอควงหน่อยนะคะ NAPHAT นายเห็นกันมาตั้งแต่เด็กและรักและเอ็นดูเหลือเกินพิมพ์พอเค it is always good to see you bro much love hugs and kisses ท่ามกลางหลายคนคอมเมนต์ชมความน่ารักนี้ และทำให้เห็นสีหน้าล่าสุดของหนุ่มนายหลังหลายคนห่วงเป็นอย่างไรบ้างเมื่อเจอข่าวลือ